ภารกิจสุดท้ายของดิฉันคือการสร้างพรรคไทยสร้างไทยค่ะ เพื่อที่จะได้ช่วยพี่น้องทุกคน โดยเฉพาะคนตัวเล็ก ให้หายจนหมดหนี้และมีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะ 30 ปีที่ได้รับใช้พี่น้องไม่เคยมียุคไหนเลยค่ะ ที่ดิฉันจะเห็นความทุกข์ยากของพี่น้องอย่างแสนสาหัสเท่ากับในยุคลุงนี่ค่ะ ดิฉันไปทั่วประเทศมีแต่คนมาร้องไห้ บอกว่าชีวิตเขาไปไม่ได้ แต่พี่น้องคะ เราที่อยู่ในกรุงเทพก็ไม่ต่างกันค่ะ ทุกข์ของพี่น้องทุกคน คือทุกข์ของพวกเรา ดิฉันสุดารัตน์ที่ขอแบกรับภาระทุกข์ของพี่น้อง แบ่งภาระทุกข์ของพี่น้องมาอยู่บนบ่าของพวกเราค่ะ เราจะไม่ทอดทิ้งพี่น้องไปไหนอย่างแน่นอนค่ะ พี่น้องประชาชนทุกคนจะเป็นเจ้าของพรรคไทยสร้างไทยอย่างแท้จริง ครึ่งชีวิตที่ดิฉันต้องทิ้งครอบครัว ครึ่งชีวิตที่ดิฉันได้อุทิศให้กับพี่น้องประชาชนนั้น ดิฉันไม่ต้องการให้เสียเปล่าค่ะ ประกาศต่อพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ว่าภารกิจในการสร้างพรรคไทยสร้างไทย คือภารกิจสุดท้ายให้เป็นสถาบันการเมืองของประชาชนอย่างยั่งยืนยาวนานค่ะ ให้เป็นเครื่องมือทำงานที่ดีที่สุด ที่ซื่อสัตย์ที่สุด ที่จะมากด้วยความสามารถ มากด้วยคนเก่ง และกล้าลงมือปฏิบัติค่ะ ดิฉันจะทำหน้าที่เป็นเพียงเสาเข็ม เป็นสะพาน เชื่อมคนทุกรุ่น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ดิฉันมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ที่มาสมัครเป็นสกเก่งๆทั้งนั้น เก่งอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องมีหัวใจ เห็นพี่น้องประชาชนเป็นพี่เป็นน้อง การเมืองแบ่งขั้วไม่มีทางที่จะทำให้ประเทศไทยเดินต่อไปได้ค่ะ เราพิสูจน์มากว่า 15 ปีแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง อยู่กับลุงเป็นอย่างไรคะ จนเราเลือกอีกด้านหนึ่ง ก็ตีกันไม่จบอีกใช่ไหมคะ ไทยสร้างไทยจึงเสนอตัวเองเป็นทางเลือกใหม่ เป็นทางรอดทางเดียวของประเทศไทยค่ะ คนสำคัญที่มีความสามารถทำงานกับดิฉันมา 22 ปีค่ะ นาวาอากาศตรีศิธา ทิวารีของเราค่ะ ดังอีกค่ะ ดังอีกค่ะ นี่แหละค่ะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสุดารัตน์ทำงานให้กับดิฉัน เขาทุ่มเทมากค่ะ ทุ่มเททำงานเอาจริงเอาจัง เราต้องการผู้ว่าที่ลงมือทำได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่มีแต่ภาพค่ะ เราต้องการผู้ว่าที่กล้าคิดต่างค่ะ ศิธาทิวารีเป็นเลขาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่ชื่อสุดารัตน์ค่ะ หวัดนกมา2 รอบ สุดารัตน์นี่เจอโรคระบาด3 รอบนะคะ ซารอบแรกหวัดนก2 รอบ พี่น้องจะแย่ เราจะทำยังไงดี ศิธาลุยค่ะ บอกพี่เราจะมาปิดเป็นเขตเขตเราจะไม่มีการปิดประเทศหรือปิดจังหวัดเลยนะคะ รีบตรวจ รีบหารีบกำจัด ศิธาต้องไปนอนอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดเกือบทุกพื้นที่2 เดือนกว่าค่ะ เราปราบหวัดนกจบสิ้นซากค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าสุดารัตน์ศิธาได้ทำงาน ไอ้โควิดเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องเล็กไปเลยค่ะ รับรองค่ะ แผ่นพับใบปลิวของสุดารัตน์เมื่อครั้งลงสมัครผู้ว่า เอามาดูใหม่ณวันนี้ ยังไม่มีอะไรถูกแก้เลยค่ะ ปัญหาอยู่แบบเดิมคือเดิมค่ะ เพราะเราได้ผู้ว่าที่ไม่กล้าคิดต่าง ศิธาจะไม่ติดอยู่ในกรอบของระบบรัฐราชการ เขาจะไม่ใช่ผู้ว่าที่บอกว่าอันนี้ก็ทำไม่ได้ อันนั้นก็ทำไม่ได้ เพราะระบบราชการไม่ให้ สมัยสุดารัตน์คุมกทมทำไมสุดารัตน์ไปทำได้ ผู้ว่าศิธาจะไปออกข้อบัญญัติแล้วให้กทมนำงบไปซ่อมท่อระบายน้ำไปซ่อมถนนให้ชาวบ้านได้ทุกหมู่บ้านค่ะ ไม่ต้องไปอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ ก็กฎเกณฑ์เราเป็นคนเขียน เมื่อเขียนแล้วไม่ตอบโจทย์ชาวบ้าน ก็ต้องแก้สิคะ จะอยู่ทำไมล่ะคะ ผู้ว่าศิธาทิวารีจะไม่แจกหรอกค่ะ บัตรคนจน ใครอยากจนมั่งยกมือขึ้นค่ะ ยกมือหน่อยค่ะ ใครอยากจนมั่ง ลุงเขามายัดเยียดให้เราเป็นคนจน แล้วภูมิอกภูมิใจนะคะแถลงข่าวทุกปีว่ามีคนจนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ผู้ว่าศิธา ทิวารี จะสร้างโอกาสในการทำมาหากินให้ผู้คนในกรุงเทพทั้งหมดค่ะ ในอำนาจของผู้ว่าด้วยค่ะ ก็คือการสร้างกองทุนเครดิตประชาชนเพื่อคนตัวเล็กค่ะ ไทยสร้างไทยและผู้ว่าศิธา ทิวารีไม่แจกบัตรคนจน เราจะแจกบัตรเครดิตประชาชนค่ะ ให้พี่น้องที่มีรายได้น้อย ถือบัตรเครดิตไว้ค่ะ เวลาขาดเงิน อยากจะเอาเงินไปลงทุน รถเข็นแผงลอย วินมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์นะคะ คนงานใครกู้เงินธนาคารได้ ไม่มีใครกู้ได้ กู้ได้น้อยมาก และถามว่าเสียดอกเท่าไหร่20%ต่อเดือน ขณะที่เศรษฐีมหาเศรษฐีกู้เงิน ทราบไหมคะว่าเขาเสียเพียง2% 3%ต่อปี ไปดูสิคะพ่อค้าแม่ขายในตลาดทำมาหากินได้เท่าไหร่ ส่งดอกหมด ตั้งตัวได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจะแจกบัตรเครดิตประชาชน ให้ประชาชนสามารถกู้เงินไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 50,000 บาทค่ะ ไม่ติดเครดิตบูโร ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ใช้ตัวเองนี่แหละเครดิตตัวเองนี่แหละค้ำประกัน เราจะเพิ่มจำนวนคนรวยค่ะ มีอะไรไหมคะลุง ถ้าพี่น้องรักษาเครดิตตัวเอง พูดง่ายๆ อย่าตั้งใจโกง บัตรนี้จะเป็นหลักประกันด้านการเงินให้กับพี่น้องไปจนตลอดชีวิตทุกครอบครัวค่ะ เดือดร้อนเงินเมื่อไหร่ เอาบัตรนี้ไปที่กทมเหมือนโรงรับจำนำกทมเลยค่ะ แต่ไม่ต้องมีของไปจำนำ ดอกเบี้ยถูกๆ เหลือเพียงไม่ถึง1% ต่อเดือนค่ะ ผ่อนส่งได้ 3 เดือน 6 เดือน 8 เดือน จนถึง 3 ปีค่ะ ทุกคนที่อยากทำมาหากินต้องได้ทำมาหากิน อยากตั้งตัวต้องได้ตั้งตัวค่ะ และนอกจากนั้นยังจะทำที่ทำมาหากิน ไม่ให้เทศกิจ ไม่ให้เจ้าหน้าที่ไปเบียดเบียน เพิ่มทั้งตลาดกลางวันตลาดกลางคืน ขายได้ 7 วัน อีกหนึ่งกองทุน ที่เราเรียกว่าบำนาญประชาชนค่ะ บำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทค่ะ ไม่ใช่เอาเงินมาแจกแบบไม่ฉลาดค่ะ ให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ได้มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ ผู้สูงอายุทำงานหนักมาตลอดชีวิต และเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย เป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศแรกในโลก ผู้ว่ากทมและรัฐบาลต้องเตรียมการรองรับค่ะ เราจะเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยคนแก่ที่ยากจน และร่างกายอ่อนแอไม่ได้นะคะ ประเทศเดินต่อไม่ได้พรรคไทยสร้างไทย เราจึงคิดโครงการบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 1 ให้ผู้สูงอายุได้พอ อยู่พอกิน ไม่ใช่ 600 วันละ 20 บาท ถามว่าเอาอะไรกิน ข้าวคลุกน้ำปลายังแทบไม่พอถูกไหมคะ เอาไปเลยค่ะ เดือนละ 3,000 วันละ 100 พออยู่ได้ไหมแม่ ถามว่าอยากให้ได้มากกว่านี้ไหม ใจนะอยากค่ะ แต่ไปเปิดดูบัญชีของลุงแล้ว แกกู้เยอะเหลือเกิน ประโยชน์ข้อที่สองที่ต้องพูดถึงก็คือ เราไม่ได้ให้ฟรีนะคะ เป็นนโยบายที่ไม่ใช่ประชานิยมหรือประชารัฐที่จะมาแข่งกันแจกเงิน เรามีหลักคิดค่ะ พี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุรับ 3,000 บาทต้องมีหน้าที่ไปเข้าศูนย์สร้างสุขภาพ ที่ผู้ว่าศิธาทิวารีจะช่วยสนับสนุนนโยบายของพรรคด้วยการ สร้าง ศูนย์สุขภาพประจำชุมชนและหมู่บ้านทุกหมู่บ้านค่ะ เข้าไปฝึกเล่นเกม ฝึกสมอง ไม่ให้สมองฝ่อให้สมองความจำยังดีอยู่ ไม่ใช่เล่นไพ่นะคะ เล่นเกม หมอจะออกแบบให้นะคะ อย่างที่สองเราจะมีเครื่องออกกำลังกายให้เหมือนข้างหลังเนี่ยค่ะนะคะ แล้วมีนักกายภาพ มีอสส อสม ไปช่วยดูแล ให้หายปวดหลังปวดไหล่ปวดเอว แล้วก็ลดโรคความดันไขมันเบาหวานลง ก่อนกลับมีสันทนาการร้องเพลงเต้นรำรำวงกันสักหน่อย เพื่อให้หัวใจชุ่มชื้น หัวใจชุ่มชื้นร่างกายกลับมาแข็งแรง หัวสมองยังดี กลับมาทำงานช่วยเหลือครอบครัวได้ไหมคะ และบริษัทไหนจ้างคนแก่ลดภาษีให้ทันทีค่ะ คนแก่จะกลับมาสร้างรายได้ และทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปได้ ประโยชน์ข้อที่3จะลดภาระคนหนุ่มคนสาวที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ รักพ่อรักแม่ทำมาหากินก็ยังไม่พอเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว ยังจะต้องมาดูแล ส่งเงินให้พ่อให้แม่ แต่ถ้าพ่อได้ 3,000 แม่ได้ 3,000 ลูกหมดภาระไหมคะ ประโยชน์ข้อที่ 4 ค่ะ นี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างได้ผลมากที่สุดค่ะ เดือนละ 3,000 บาทนี่ ต้องใช้งบประมาณอาจจะ 300,000 ล้าน เกือบ 400,000 ล้าน เงินจำนวนนี้จะเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อ กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลยค่ะ เศรษฐกิจจะพลิกฟื้นจากเงินคนแก่ 3,000 บาทนี่แหละค่ะ หมู่บ้านหนึ่งมีคนแก่ 500 คนนะคะ คูณไป 535 มีเงินหมุนเวียนในหมู่บ้านเดือนละ1,500,000 บาท นี่คือนโยบายหลักที่จะใช้ทั้งประเทศ ถ้าพี่น้องไว้วางใจในการเลือกตั้ง เราก็จะนำร่องในกรุงเทพที่พูดไปนโยบายทุกนโยบายสุดารัตน์ไม่เคยทำไม่สำเร็จนะคะ ยกเว้นถูกปล้นไปไม่ได้ทำเหมือนครั้งที่แล้ว เรื่องสุดท้ายก็คือการเรียนค่ะ เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีค่ะ เราจะเป็นพรรคที่ลงทุนกับการศึกษามากที่สุดค่ะ ไม่ซื้อเรือดำน้ำสัก3 ลำให้เด็กมันได้เรียนดีกว่าไหมคะ เราจะลดเวลาเรียนค่ะม.ต้นลดไป1 ปีม.ปลายลดอีก1 ปี มหาวิทยาลัยลดอีก1 ปี เด็กจะจบปริญญาตรีที่อายุ 18 19 ออกมาทำงานช่วยครอบครัวได้ เด็กก็จะได้เรียนที่โรงเรียน แล้วก็แข่งกันทำโปรเจกต์ ขายออนไลน์เก่งๆ ได้ทั้งเงินได้ทั้งคะแนนด้วย ดีไหมคะ เด็กที่อยากจะทำเขาเรียกว่าเล่นเกมแต่เรียกว่า cast เกมเนี่ยนะคะเขาไปแข่งกันระดับโลกนะ ได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนต่อเดือนค่ะ มีครูเก่งๆจากทั่วโลกนะคะ มาสอนได้ ทั้งหมดนี้เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของดิฉันสุดารัตน์และคณะพรรคไทยสร้างไทย ที่ต้องการที่จะทำให้พี่น้องทุกคนหายจนหมดหนี้มีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะ ดิฉันเพียงคนเดียว และทีมงานไม่กี่คนทำไม่สำเร็จค่ะ ต้องอาศัยพี่น้องทุกคนที่ต้องช่วยกัน เริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ค่ะ ต้องให้กำลังสุดารัตน์ไปทวงคืนเงินในกระเป๋าประชาธิปไตยและความสุขที่ถูกปล้นไป ถ้าไว้ใจสุดารัตน์จะใช้สุดารัตน์ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยการเลือกผู้ว่าศิธา ทิวารี หมายเลข 11 และสก.ทุกเขตค่ะ ชูป้ายเลยค่ะ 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 เข้าคูหาวันที่ 22 กาทีมสุดารัตน์ทั้งทีมค่ะ ผู้ว่าเบอร์ 11 และสก.ทุกเขต ทุกเบอร์ค่ะ ทีมสุดารัตน์ไทยสร้างไทยเท่านั้นค่ะ เพื่อส่งสัญญาณเปลี่ยนประเทศ ส่งสัญญาณไปถึงลุงว่าเราไม่เอาแล้วค่ะ